มาจากเล่นไหนวะแล้วกูไม่ไปแล้วมัน
เมเดนอยู่ซ้ายไม่อยู่ในป่าเนี่ย
เอาโทรให้ได้ดิเพื่อน
ตรงกลางหายนะข้างข้างล่างระวังตรงกลางหาย
โอ้ไม่ตาย
ตรงกลางหายเลยจ้ะ เอามาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยผมมันได้รูน แยกล่าง
อ๋อเมเดนไปล่างแล้วนี่
เหี้ยมากันสี่ห้าตัวสัตว์
โอ้มาสี่ตัวเลย
ไม่ได้ไปล่างก่อนหรือบอกไอ้เหี้ย เนี่ยโทรหน้าหน้าเอามากเลยนะเว้ย
เมเดนไปกลาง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สเปกเตอร์อันปานี่หน่อยดิ ได้ปะ
โอ้โหกูตายแล้ว
ไม่ไม่ได้ไม่ถึง
skill ผมหน่อยครับ skill ผมหน่อย
เล่นประมาทไปหน่อยมันสโมกมา
โอ้โหมันมีวอร์ดอะเนี่ย
มีมีมี
โอ้โหเมื่อกี้ถ้าเข้าไปตันน่าจะรอดแล้ว เมื่อกี้นึกว่ามันไม่มีวอร์ด
กูไม่มีบิงนะจนสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเข้าโทรวอร์ดได้
ไม่มีอาตินะกูแค่นี้
แต่มันใกล้ตายใกล้ตายหมดแล้วนะ
กูเนี่ยจะตาย
เข้าป่ะเข้าป่ะ เข้าป่ะเข้าแล้วนะ
มีเจ็ตหนึ่งที
มาดิมันอะไรเลย เฮ้ย อะไรวะ เออ อ้าวมึงยังไม่มีอาติเหรอมึงรวบแล้วน่าจะเอาติ
เออคุณไป
ไม่มึงบินเข้าไปกูด้วยสตันเลยช็อกเลยสัตว์แม่งสวนกูกูได้
อะ อะไรนะ
ใครกูเหรอกูเหรอ
ไอ้มาเอาชัยมาเอาชัย
หมายถึงกูเหรอ
เมื่อกี้กูเจอสตันสองตัวไง
เรากู
แต่ว่ามันเดินแยกกัน
ไอ้เหี้ยกู นะ
บนข้างล่างโลน
เออเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาปรับชัย
ไม่ไม่เต้นไม่เต้นหวานนะเมื่อกี้
เนี่ยเมเดนเดินมา
โอ้โหโคตรแรงแบบ
ไม่เด่นไม่เด่น
โดนไอ้สกิล
ซ้าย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 
ดันไปก่อนดิไม่ต้องไม่ต้องวิ่งมั่วดิดันได้ก็ดันดิ
ไม่เต้นมาตัดหวานเมื่อกี้
ตัวเขาได้ปะ
เนี่ยดันได้ก็ดันอะไรเราฟรีคิวเนี่ยมึงเห็นเปล่า
ฆ่าแม่งให้หมดไอ้สัตว์
เรามี vision ได้เปรียบอยู่แล้ว
เออเฮียแม่งนิ่มๆเดินมาติดติดกันนี่ต้องฆ่าแล้วแหละ
เมื่อกี้แบบเสียบไม้มาให้แล้วอ่ะ
เออ
รอแบบปิ้งอย่างเดียวอ่ะ
รอย่างรอย่างอย่างเดียววะรอ
เฮียไม่ไม่ฆ่า
เออไอ้ข้างบนโดนข้างบนโดนระวัง
ย่างเดียวนะ
โอ้โหไม่ได้เลยเว้ย
ดันรัวๆดันรัวๆ แล้ว
เอาละ
เฮ้ยโอ้ไม่ถึงวะ โทษโทษ
report ลาด้าตัวนี้ report
มากลางว่ะ
มึง กูได้ triple double kill ไปยัง
มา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 กลางมากลาง
เชี่ยเอิร์ธ โดนอีกแล้ว
ไม่โดนแล้ว
ไม่เคยได้ report กูยังวิ่งมันไม่ถึงเลย
รอก่อนรอก่อน
โอ้ยร่วมไม่ทันแล้วสวยแล้วมึง
เฮ้ยโอ้ยสวยว่ะ
สวยสวย
แม่ง
กูเชื่อในพี่นัทกูเชื่อในพี่นัท
เฮ้ยพี่นัทว่ะ
กดเลยกดเลย
เฮ้ยกูโดน
เฮ้ยเฮ้ย
เจอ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 
ไม่ต้องกลัวกูรออยู่แล้ว
โอ้ยเหี้ยแม่งมีลูกชิ้นปิ้งใหม่กันแล้วบ่วง
แก้แก้
ลูกชิ้นปิ้งแม่งมาบ่อยจัด
โบ๊ทผ่านหน่อยโบ๊ทผ่านหน่อยแก้หน่อย
เฮ้
ที่เอิร์ธแม่งกดติดพอดี
ใจเย็น
ช่วยซ้ายหน่อยไหม
ไปไปไปวอร์ปแล้ววอร์ปแล้ว
ลุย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 
เข้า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 
เดอร์
กูไปแล้วกูไปแล้ว
มีบิงปะวะ
มีมี
เฮ้ยเฮ้ยมันยืนอยู่เฉยๆวะ
ลูกชิ้นลูกชิ้นปิ้งไงสัตว์
หม้อเปล่า
กูผ่าให้กูผ่าให้เมเดนอ่ะ ไม่ไม่เห็นปิ้งเลยครับ เออร้อยยี่สิบห้า
จะหาย
บวกบูชเชอร์ฮุกชัว
บูเชยอยู่ตรงกลางอยู่เลย
บูชเชอร์ กลางให้ตรงกลาง
<laughs> พงมาฮุกอะไรภาพหลอนไหมเนี่ย
เฮียว่าแม่งแม่งหลอนแม่ง
<laughs> เห็นภาพหลอน
วิ่งมาแล้วมึงโดนกันแน่
ถอยนะกูถอยนะ
เอาเลยเอาเลย
บวกมันไปแล้ว
ไปด้วยดิไอเอิร์ธ
เอาไปด้วยดิเอ๊ะ
คนแหละเป็นเหี้ย ตามเลยตามเลยเดี๋ยวบ่วงเข้าแล้วเนี่ย ระวังโดนฮุก
ไม่โหดจังอ่ะ
ลาย กูหาไอ้ นี่นี่
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่
เฮ้ยโอ้โหกดผิด
เอาบวงไอ้เหี้ยบวงเร็วไปหน่อยมึง
โอ้โห
เนี่ยมันเหมือนแบบ
ไม่โหดจังอ่ะ
ปลาปิรันย่าไล่อะแต่ละคนแม่งจะแบบขอกูทีนึงขอกูทีนึง
ก็มันไม่มี แม่งทำเป็นหลบเนียนแต่กูมีตัว มึงดันไปไป
เฮ้ยคลิปมาคลิปมาทำไงอ่ะ คลิปมาทำไงอ่ะ
ตีแม่งเลย
เฮ้ยมีคนมา
บวงโก้
อ้าวไอ้สัตว์
มีอติเมทใช่ไหมเพื่อน
ไม่
มี
เฮ้ยโดนจับว่ะ
แต่กู เฮ้ยเร็วดิวะ อ่ะกูป่าหยุดแม่งเลย
โอ้โห
ไปได้ช็อก
ทำไมกูมาอยู่ในนี้เนี่ย
พี่บวงโก้
กูมาอยู่ในนี้ได้ไงบอกหน่อย
พี่รักถอยถอยไปไกลไปแล้ว
บอกกูหน่อยมาอยู่ในนี้ได้ไง
ไกลไปแล้วไกลไปแล้วพวกเรา
โอเวอร์ลอด
ไอ้กูไม่ได้ไงสองเจ็ด
โอเวอร์ลอดเริ่ม
เฮ้ยไม่จริงเนี่ย
เฮ้ยกูมีอัลติแล้วนะถ้าใครอยากได้
ตรงกลางตรงกลาง
ผ่านลูกค้าปรับแล้วอ่ะ
ต้องหาผิดตัว
โอ้โหหน้าไหม้
สายลัดสายลัดช็อต ไปเดี๋ยววิ่งไปกลางด้วย <coughs> เจ็ดวิมีผ่านิบบัต โอ้ยไม่ทันในบวกว่าแล้วแต่มันฮุกไม่ได้มั้งหลบดีๆอ่ะ
น่าจะมีทอวิ่งขึ้นไป
เฮ้ยระวังระวังไม่บวกนะบวกระวัง
มาช่วยบ่วงช่วยบ่วงช่วยบ่วง
เข้าเลยเอาเอา
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไปกติเลยไปกติเลย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
น่าจะได้อีกสักตัวได้ตัวเดียวไม่ค่อยคุ้มเลย
เฮ้ยเข้าเข้าเข้า
ตาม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 
ลุกหนีเลย
ไอ้นี่ให้แล้ว
ไป เออดันมันดันมัน กูได้ฆ่าได้ไงเนี่ย
ป้อมป้อมป้อมเพราะว่าไม่
ฮุกตายแล้ว
กดกัน จบละจีจีละ
จบเลยจบเลย
ดูครับก็คงอ้าปากวอกับส่วนตัวนี้อยู่ในโหด
ไม่นุกครับไม่ได้ดูแล้วออกไปแล้ว
ไม่ทำไมชุดตัวนี้มันโหดจังวะ
ใครซื้อหวาดไปวะไม่มีหวาดให้ซื้อ
โบทจะซื้อป่ะซื้อกลับกลับก่อน
ขวาขวา
ไปเอาโลดิพวกมึงมาเอาได้
ไม่เอาขวาก่อนเหรอ ขวาหน้าอ้าวมากเลยนะ
มันไม่ทันเลยเลยกู
มามา
ทันดิ
ต้องมา มันปั๊มมานะได้มานะ
ต้องรีบ
เอาติได้ มาแล้วกูเอาติ
วอลอดมา
ไม่มีใครเลยถอย
ดิบเลยสัตว์
ของไอ้นี่เลยวะ ชุดกูสายถึกสายเดินเดินพลิ้ว ไม่ต้องออกวอตาม เกมเมื่อกี้ออกวอตามแม่งฟอสไม่ทันไวโคโนฟอสหลุดไม่หลุดเซ็งมาก
เหมือนมีวอร์ดตรงนี้เลยว่ะลองผ่าดูหน่อยดิ
ได้กำลังวิ่งไป
เฮ้ยเฮ้ยตัววอลอด
ไม่มี โอ้ยังจบแล้วตัวเรา
โอ้มีอัลติเมทด้วยเหรอวะ
เอสเค เจอเจอต่อ
โดนเฮกด้วย
โอ้ยที่ไม่ทัน
นะสุดยอด
ผมไม่รู้ว่าแม่งขโมยนี่ไป
ไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ตัวหลอดไปไหนวะ ลูบิกเล่นดีเนี่ยอีกฝั่ง ตัวหลอดมี บี เค บี นะไม่ระวัง
กูมียูอ่ะมันตายแล้ว
กดแล้วมันกดแล้วชัวร์ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูยืดยืดยืด ยืด เอาดิ เอาดิ เอาดิ
แม่
ชุดกูโหดอ่ะสายเถื่อนชุดตัวเนี้ย สายยืนตบสู้โทวหลอดโหดอ่ะ ไม่กดบีเคบีกู
เก่งสัตว์
กูยืนคิดขวาสู้อ่ะ
เหี้ยว่าทำไมเจ๋งจังวะ เพื่อนกูแม่งเจ๋งจังวะ
แล้วล่ะกด บี เค บี มา
ปากแม่งเก่งทุกคนเลยเฮีย
ขวา
เหลือไว้หน่อยดิ
เอาไม่ทันแล้ว
กินหมดเหรอ
โอ้ไม่นัดแย่งเหรอ ไปเปล่าไปเปล่าไปเปล่าไปดิคิลเลอร์ลิสไม่โหดเลยอ่ะผ่าได้ ไม่ทันแล้วมั้ง
แม่เถื่อนสัตว์ทีมเรา
โอ้โห กัน โอ้โห
กระทืบไมเดน
ไม่ทันก็บ้าแล้วอยู่ใกล้ขนาดนั้น
เอามาใกล้ป่วย ยิงเลยอ่ะ
กูตายแล้ว
เพื่อนตอน เหลือตัวอะไรวะเหลือสองตัวโอ้
ผมไป
ยิงบวกไปดิไม่ต้องถอยแล้ว
ชิบหาย
เออ
บวกไปดินี่ไงบวกไปดิมึงไปยืนบวกกับแม่งเลย บี เค บี เนี่ยไป
นี่ไง
มึงเลือดเต็มนี่ไอ้สัตว์
นี่ไงกูดูให้ด้วย นี่ไงทุกอย่าง
ไอ้เหี้ยเสียวเสียวหน้า
เนี่ยกูไลคิก โอ้ โหตัวตัวนี้ แทง
แทงเฮียเลือดเต็มแทงพวกกูเนี่ยแทง
ว้าว เลือดกูเลือดกู
พวกกูเนี่ยเข้าไปสตันให้มึงยืนอยู่ข้างหลังคอย skill มาแทง
แต่เข้าอ่ะ
มึงช่วยดูเลือดกูด้วยไอ้สัตว์
เดี๋ยวโบหน้าหันเลย
เกรงใจ
เห็นเรากูวิ่งต้อง
ช่วยเกรงใจเลือดกูนิดนึงไอ้สัตว์
กูอยู่มันให้ ถึงปะวะ เออเอิร์ธเนี่ยอุ้ยตีไม่ทันเอิร์ธมีไอ้นี่เหรอแบบ
กูไม่ได้ฆ่าเลยเพื่อนมึงดูช่วยดูตัวกูด้วย
เออให้เด็กมันไปเด็กมันไป มีโซนป้องกันอยู่ใต้นิมบัสที่ปลอดภัยแน่นอน
ที่บวกไปแล้วแม่สายวาร์ป
ไปบวกบ้านละ บวกกับเยอะแยะ
อย่าฆ่ากูโถไอ้สัตว์
ใครเป็นคนต่อไปใครเป็นผู้โชคดี
โดนแน่ เฮ้ย ตรงนี้ว่ะโดนแดด
นี่พี่นัท
เดินไม่ออกว่ะ
ว่าติดได้
เฮ้ยเรามันเราลำเบรกกิ้งบาร์แล้วเพิร์ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
กูโดนอีกแล้วเนี่ย บวงอืม
ต้องออกบิงว่ะตาพวกมึงไม่เคยทันเลยไอ้พวกแก๊ง แก๊งบ้าบวกตายทั้งหมด
บวงบวงบวง
อือหือซื้อเกิดมาเลยว่ะ เหลืออยู่เหลืออยู่กูเหลืออยู่
ซึ้ง ซึ้งซึ้ง
กูเหลืออยู่ โอ้โห เมื่อกี้นี่บิดซ้ายขวารัวๆเฮ้ยมันสโมกมาว่ะมันสโมกมาชิบหายแล้ว
เฮ้ย
ผมวิ่งมาหากูแล้ว
เฮ้ยมันสปินตามมานะเว้ยมันมี skill spin อยู่
รอไปดิรอไปดิ จะไหวปะวะ
มาเดมาเดมาเด
นี่ไงแม่งแม่งเลี้ยวมานี่
เออจัดไปเด กูรออยู่กูรออยู่จัดไป
เออ
บาย
กูให้ เห็นเด็กเข้ามาเห็นเด็กเข้ามาติด ไม่ผ่าเปล่าเรากูเก็บไว้เผื่อแบบตัวตอนวิ่งเข้า บ้านตอนนี้ไม่กลับบ้านเหรอวะ
เฮ้ยมีบูธเขียวกลับมาเลือดดูเด้ง เหมือนยืนบ่อ
มีบูธเขียวแต่ว่ายืนตีคีฟอ่ะตีคอร์ด
นะ
มีบูธเขียวแต่ยืนตี
มามา
โลชานเมาโลชานเมา
ดูเลือดเด้งเหมือนยืนบ่อ เดี๋ยวมีฮาเด็กรู้เรื่อง เออ เฮ้ยโอ้
บ่วงทิ้งไปพอดี ตายหมดว่ะคราวนี้ กาด บูชเชอร์บูชเชอร์ ไอ้สัตว์ easy อีกแล้วแต่ป่าเก่งเหลือเกินชนะเนี่ย เหี้ย
ขี้โม้จริงเลย
กูถามจริงมึงเคยขึ้นไปถึง เจ็ด เค จริงปะ กูเป็นเฟรนมึงมากูไม่เคยเห็นมึงถึง
เจ็ดเจเหี้ย
ห้า เค เลย
เข้าแล้วสัตว์
โยสลาด้าแครี่ยูกายมึงเห็นยังมึงเห็นยังฮะใครเป็นตัวจริงเห็นยัง
ตัวนิ่มพุสซี่ คิดโดคิดโดเขาคิดโดเขาชมสลาด้านะ
เออ
Subscribe motherfucker.